สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าป่านะ เรามาสำรวจนะจ๊ะ คือแบบเงียบมาก และตอนนี้กูก็น่าจะอยู่คนเดียวนะ แต่ก็มีคนแก่ มีคนแก่สองคนผัวเมียโอ้ชู Bonjour. บอกสวัสดีหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าแบบนะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาแต้มนะเจ๊กฉันจะไปสำรวจ กูจะเป็นนักเดินป่าแล้ว เมื่อฉันเดินเข้าป่าคนเดียว ฉันจะเจอหนุ่มรูปงามไหม โอ้ยแต่ละคนไม่น่านะ แล้วก็กำลังหน้าดังคำเครียด เงียบมากอะถ้าเดินเข้าไปลึกนี่มัน ตามจริงถ้าไอ้นี่คนเดียวก็ได้นะ ก็กล้านะ ถ้าว่าไม่ใช่ที่เมืองไทยก็ไม่น่าจะมีใครฉุดกระชากลากถูอะลองไปอีกทางดีกว่า มันอาจจะมีแสงสว่างหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็แบบเงียบ ไม่มีผู้คนเลย มีแต่ฉันเนี่ยแหละ ฉันในคนหนึ่งนั่นแหละ เป็นคนอยู่ เดินถือกล้องนะจ๊ะ มาสำรวจเผื่ออาจจะมีมะละกงมะละกอนะ เก็บหงเก็บเห็ดอะไรก็อาจจะได้แถวนี้นะจ๊ะ ก็ไม่รู้นะ มีไหมเอ่ยมะละกอ บ้านฉัน ฉันอยากกินส้มตำมาก นี่ ไม่น่าจะมีหรอกมะละกอแถวนี้ก็ว่า ต้นอะไรวะ เฮ้ย เขียวๆด้วยวะ เงาะป่าปะวะ ขนๆเนี่ย ซูมดิ อืม เงาะเขียวเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เขาพูดไปเรื่อยนะ มีขนๆด้วย ที่ถ้าเป็นเหมือนบ้านเรานะ ก็เด็ดกินไปแล้วแหละ แต่ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่เงาะ ไม่รู้ต้นอะไรต้องไปศึกษาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมานี่อีกที เฮ้ย ทำไมไม่มีคนเลยวะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ ไม่กลัวอยู่แล้วแหละโถ่เอ้ย เราก็เดินชิวๆคนเดียวได้ คนเดียวก็เฉียวได้นะจ๊ะ คนเดียวไม่เฉียวได้นะ ไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้า พวกลากไป โอ้ตาย <laughs> แต่ที่นี่ไม่น่าจะมีหรอก ไม่น่าจะ แต่เออร่มรื่นสบายใจ แต่จริงถ้าเราเดินเข้าป่าเราก็ทำคอนเทนต์ได้นะ แต่คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ ทุกคน เห็ดเหรอ เห็ดโอหนูอ่ะ เห็ดอีหนูอ่ะ เห็ด ใช่ป่าวะ เออ น่าจะใช่นะ เห็ดอะไรวะ ทำไมมันใหญ่นะ เดินต่อ แต่ก็ยังดียังมี อ่ะ อย่างน้อยๆก็ เราก็ไม่ได้เดินคนเดียวนะจ๊ะ มีเพื่อนร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะ นั่นก็คือ ส่วนใหญ่อะไม่ต้องไปหาหรอกหนุ่มๆแถวเนี้ยนะ มีแต่คนแก่ เฮ้ย เขามีสร้างบ้านนกด้วยนะ น่ารัก เอาตรงๆก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ แต่ก็เรามาชื่นชมกับธรรมชาตินะ เดินเข้าป่ามึงจะให้ไปเจออะไรล่ะ ฮะ เออ ถามแปลกนะ เดินเข้าป่าไม่ชื่นชมธรรมชาติหรือจะไปเห็นอะไร ทะเลเหรอ เดินเข้าป่าเจอทะเล พูดไปเรื่อย <sighs> สดชื่นนะ สดชื่นจริงๆนะจ๊ะจ๊ะ